ใช้เงินหลักแสนสวยขึ้นหลักล้าน นี่คือการสปาเบนซ์พรีเมียม
อืม
แบบ VIP ของช่างนัทอู่ benz vip การันตีมากที่สุดในย่านรามอินทรา 93 กรุงเทพมหานคร เมื่อวันก่อน เราได้ให้ความรู้เกี่ยวกับปัญหาของเครื่องยนต์ดีเซล
ครับ
OM 651 ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหูฉีดหรือพวกท่อน้ำเครื่องตลอดจนฐานกรองน้ำมันเครื่องไปแล้ว
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยเราจะพามาดูความสวยงามเป็นงานคาสปาแล้ว ซึ่งรายละเอียดวันนี้นะครับช่างนัทจะแนะนำพาชมว่ารายละเอียดเป็นยังไงเชิญเลยครับช่างนัท
ครับก็คันนี้นะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ในการขั้นตอนสปาเกี่ยวกับการเรื่องความสะอาดนะครับ ก็จะมีการล้างห้องเครื่องล้างช่วงล่างนะครับผมแล้วก็ภายในก็เดี๋ยวเราดูห้องเครื่องก่อน เนี่ยถ้าเกิดว่าอันเนี้ยถ้าเกิดมีการล้างอัดฉีดอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยสภาพเนี่ยอันเนี้ยขั้นตอนแรกเนี่ยก็เวลาถ้าเสร็จขั้นตอนแรกก็จะประมาณนี้หน้าตาจะอยู่ประมาณนี้ ก่อนที่จะ ขั้นตอนที่2เราก็จะไปเน้นพวกซอกต่างๆที่ตรงเครื่องยนต์แต่อันนี้เราจะไม่ใช้น้ำเยอะตรงนั้นแต่ช่วงที่เราอัดฉีดน้ำเยอะๆเนี่ยคือจบแล้ว
ก็คือผมสังเกตเห็นพลาสติกเนี่ยคลุมอยู่
ตามซอกตามมุมครับผม
อันนี้คือคลุมเพื่ออะไรฮะ
ใช่ อันนี้คุมเพื่อเวลาอัดฉีดเราจะป้องกันน้ำเรา จะพยายามไม่ให้น้ำเข้าไป โดนเกี่ยวกับพวกปลั๊กกล่อง ECU ของเครื่องยนต์ให้มากที่สุดพยายามเลี่ยงให้มากที่สุดครับ
ครับผม
ก็เลยคุมไว้เพื่อป้องกันน้ำเวลาอัดฉีด
ครับนี่ก็คือเป็นความลับในการสปาของช่างนัท
ใช่ใช่ครับผม
โอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของ ช่วงล่างทีนี้จะมีการถอดล้อออกไปแล้ว
ถูกต้องครับคันนี้ถอดล้อเอาไปทำสีแล้ว
ใช่ครับแล้ว ครับแล้วทำสปาแล้วเจออะไรข้อบกพร่องตอนนี้ฮะในส่วนของช่วงล่าง
ข้อบกพร่องคันนี้ยังไม่เจอนะครับผม ก็คันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยดีนะครับก็ทำความสะอาดนะครับ ขัด พวกซุ้มล้อพวกอะไรให้สะอาดเรียบร้อยแล้วก็พวกเบรกพวกอะไรเราก็จะขัดให้เรียบร้อยเลยนะครับคือจะไม่มีฝุ่นเกาะเลยพวกตามปีกนกโช้คตามสปริงอะไรเนี่ยคือเราจะ ใช้น้ำยาลงหมดเลยนะครับ
ครับจุดไหนที่แตกต่างจากเต็นท์ทั่วไปที่ทำฮะ
จุดที่แตกต่างจากเต็นท์ทั่วไปที่ทำคือเรา ค่อนข้างที่จะครบวงจร ในรถหนึ่งคันเนี่ยเราสามารถ ดูแลท่านได้ ทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับก็คือจบได้ที่เราเลยนะครับผม
ครับคือตัวนี้เนี่ยในส่วนของช่วงล่างที่เราถอดออกมาเนี่ยก็จะมีการพ่นดุมล้อด้วยใช่ไหม
ถูกต้องใช่
ซึ่งตรงนี้โดยทั่วไปนะมักจะไม่ทำกัน การสปาพื้นฐานนะ
อ่า ครับ
เพราะว่ามันใช้ต้นทุนที่สูงกว่า รายละเอียดมากกว่าเวลามากกว่า
อ๋อโอเคใช่ครับใช่ครับ
เต็นท์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำ ทีนี้ของช่างนัทนี่ก็จะมีการพ่นสีดุมล้อด้วย
พ่นสีดุมล้อพ่นน็อตล้อให้ใหม่นะครับผมเพื่อความสวยงาม
ครับผมตากล้องนิดนึงเรามาดูภายในฝั่งซ้ายนิดนึงว่าสภาพเป็นอย่างไรบ้างครับอันนี้คือก่อนทำสปาหรือว่าหลังทำสปาฮะ
ครับ อันนี้ทำการฟอกเรียบร้อยแล้วนะครับผมฟอกเบาะฟอกภายในทำสปาภายในเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ทำการเรื่องเช็ดแล้วก็เกี่ยว ลงแว็กอีกรอบหนึ่ง นะครับผม
ในส่วนภายในนี่เจออะไรที่บกพร่องไหมฮะ
คันนี้ภายในถือว่าสภาพดีมากนะครับไม่มีเลยปุ่มสวยทุกปุ่มเลยยังไม่มีลอกไม่มีอะไรก็ดูแลเรื่องความสะอาดอย่างเดียว
ครับ ก็ถือว่าเป็นเบาะหนังสีเทาเดิมจากโรงงานที่มีความงดงามมากแล้วก็ลายไม้นี่ยังคงเดิมจากโรงงานอยู่
ใช่ ใช่ครับ
ร่องรอยการใช้งานก็ถือว่าน้อย
น้อย
ก็คือสรุปรถดูแลดีจากเจ้าของเดิม
ถูกต้อง
ครับแล้วก็น้ำท่วมไม่มีแน่นอน
ไม่มีแน่นอนการันตี
เพราะว่าสปาก็จะเจอในส่วนของพรมเนาะ
ใช่ครับ
ทีนี้เรามาดูส่วนของยางอะไหล่ครับตรงนี้
ก็ของเราก็จะรื้อออกมาอย่างนี้เลยนะครับคันนี้นี่ลูกค้าแทบจะไม่เคยใช้เลยละกันถ้าดูจากสภาพแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาล้างแล้วก็เช็คลมยางอะไรให้ใหม่หมดเลย
ครับ คือจุดนี้ลูกค้าจะได้ประโยชน์เพราะว่ากลิ่นไม่พึงประสงค์ส่วนใหญ่นี่จะมาจากห้องท้ายใช่ไหม
ใช่
มันทำให้มีกลิ่นเหม็นอับหรือว่ากลิ่นอับชื้นเนี่ยถ้าสปาไม่ลึกหรือว่าไม่ลงรายละเอียดไม่ถอดออกมาเนี่ย
ถูกต้อง
ก็ยังไม่จบใช่ไหม
ถูกต้องครับก็อาจจะมีกลิ่นค้างอยู่ได้แต่ของเรานี่จะ
ถอดหมดเลยนะ
ใช่ฟอกซักเช็ดทุกอย่างหมดเลยนะครับผมทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมครับหรือทุกชิ้นเลยนะครับ
ครับ จนเห็นโครงสร้างตัวถังเลยฮะ
ใช่ครับ
แล้วตัวถังเป็นไงบ้างครับในส่วนด้านท้าย
คันนี้ตัวถังสวยเลยครับผมเดิมๆเลยฮะ
มี
สวยๆดูง่ายครับรถสวยๆเดิมๆดูง่าย
ครับและ CLS รุ่นนี้ก็มีแบตเตอรี่อยู่ด้านหลังด้วย1ลูก
ถูกต้องเป็นแบต2ลูกครับผม
ครับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนาะ
ครับ
ทีนี้ให้เห็น
อันนี้เป็นแบตลูกเล็กลูกสำรอง
ครับให้เห็นความสวยงามนิดนึงท่านผู้ชมทีนี้เรามาดูส่วนของโครเมียมเห็นไหมของ CLS 250 CDI เนี่ยตัวนี้เนี่ยมีการขัดยังไงบ้างครับ
ก็ ถ้าเกิดรถที่ผ่านการใช้งานนะบางทีพวกขี้ฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ตามซอกตามมุมใช่ไหมครับแล้วก็ พวกโครเมียมเนี่ยอาจจะเป็นขี้เกลือขี้ตะกันอันนี้เราก็ขัดให้หมดเลยแล้วก็ทำความสะอาด ตามซอกมุมของตัวหนังสือตัวเลขทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ลงน้ำยา เคลือบโครเมียมใหม่แล้วก็ขัดโครเมียมให้เงาฟื้นฟูสภาพให้
ครับ
เงากลับมาเหมือนเดิม
ทั้งหมดที่เป็นโครเมียมเลยใช่ไหมครับอย่างเช่นพวกกันชนด้วย
ใช่ใช่ ทุกทุก ทุกเส้นสายที่เป็นร่องคือเราขูดออกหมดเลยนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ต่อมาเรามาดูฝั่งขวาท่านผู้ชมไฟท้ายมีการขัดไหมฮะ
ไฟท้ายก็จะมีการขัด นะครับผมคันนี้พื้นฐานคือมาดีอยู่แล้วเดี๋ยวเราก็ขัดเคลือบไป
ครับ
ตามโปรแกรมของเรา
มันก็จะเงาขึ้นกว่านี้
ใช่ครับ ก็เหมือนช่วยเคลือบ
โอเค
ให้ พวกคราบน้ำคราบอะไรให้มันไม่ติดไฟ ขัดคราบน้ำคราบอะไรออกด้วยครับผม
ครับต่อมาเรามาดูฝั่งขวาครับดูช่วงล่างก่อนก็ได้ครับ
อ่า
ล้อหลังขวา
ก็เหมือนกัน นะครับเช่นเดียวกันกับ
คือก่อนทำสปามันก็จะมีคราบสนิมแล้วก็คราบฝุ่นคราบขี้โคลนใช่ไหมช่างนัท
แน่นอนครับต้องมีแน่นอนยิ่งตาม
เนี่ย พอทำเสร็จมันก็
แล้วซุ้มล้อของ CLS เนี่ยจะเป็นผ้าเหมือนผ้าสักหลาดนะครับผมอันนี้เรา ซักฟอกให้หมดเลยก็คือออกมาดำเลยจะไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรแน่นอนไม่มีคราบอะไรให้เห็นเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวดู
คือค่อนข้างที่จะใหม่ขึ้นเยอะนะ
นี่จะเป็นผ้าสักหลาดแบบนี้นะครับ คือเรา ขัด ให้หมดเลยนะครับผม
คือสักหลาดที่ฟูๆแบบนี้นี่คือรถใช้น้อยด้วยหรือเปล่า
โช้ค ถูกต้องครับผมอันนี้ก็เป็นจุดที่ดูได้นะครับก็ถ้าเกิดเป็นรถที่ผ่านการใช้งานเยอะเนี่ยมันก็จะแบบแข็งๆด้านๆแล้วก็เรียบๆไปเลยแต่เนี้ยยังฟูอยู่เลย
คือคันนี้มือเดียว
มือเดียว
เลขไมล์หลักหมื่นด้วย
ไม่น้อย
มันก็เลยได้สภาพดีท่านผู้ชมทีนี้ดูส่วนกันในนิดนึง
ใช่ใช่
โอ้เนาะใหม่กริบเลยฮะ
อืม
ใกล้เคียงรถใหม่มากเลยฮะ
สวยครับคันนี้สวยมาก
คนไหนที่กำลังมองหา CLS 250 CDI นะ W218 เนี่ยโฉมก่อนเฟลิปผมอยากให้มาดูคันนี้ก่อนท่านผู้ชมอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ อาจจะหนีไม่ออกนะ สุดจริงๆฮะ
ผมว่าหนีไม่ออก
ได้ตัว Luxury ด้วยภายในเป็นลายไม้ Dark Wood แล้วก็เบาะหนังสีเทาก็จะเห็นไหมงดงาม
น้อยนะ ส่วนมากจะเป็น
หรูหรา
AMG เนาะแต่อันเนี้ย
ใช่ครับแต่ตัวนี้มันแรงไงมันน้อยไง
ใช่
ผู้ใหญ่จะชอบแนวนี้ฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็สาวๆทีนี้เรามาดูส่วนของแผงข้างเบาะหนังด้านหน้าเป็นอย่างไรบ้างครับสภาพ แล้วก็ตะปุ่ม
อยู่ในสภาพที่ดีสวยปุ่มอะไรยังด้านยังสวยยังไม่มีลอกนะครับผมพวงมาลัยหนังพวงมาลัยสวยด้าน ลายไม้พวกช่องแอร์อะไรทุกอย่างสวยหมดนะครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อนะ
<laughs> ต้องมาอยากให้มาดูนะ
ไม่มีปุ่มเลยเป็นไปได้เลยฮะ
ใช่ครับคันนี้ไม่มีเลยที่จะต้องถอดปุ่มไปทำเลยนะครับผม
ก็ถือว่ายอดเยี่ยมฉะนั้นต้อง
คือทำสี่ล้ออย่างเดียวคันนี้นะจากการใช้งานต้องมีบ้าง
ครับ ต้ องขอชื่นชมเจ้าของรถด้วยนะแล้วก็ขอชื่นชมทีมงานสปาพรีเมียมด้วยว่าทำได้ยอดเยี่ยมมาก
ใช่ครับ ต้อง ครับผม
ก็คือภาพรวมของการสปาตอนนี้เนี่ย เสร็จไปกี่คะแนน
ตอนนี้อยู่ประมาณ60
ประมาณ60
ใช่
ครับขั้นตอนต่อไปก็คือจะใส่ล้ออะไรให้ไหมฮะ
ก็ยังอยู่ในการทำความสะอาดสปาอยู่ก็คือเน้นทุกจุดอยู่นะครับผมแล้วก็พอล้อมาก็จะใส่ล้อแล้วก็จะเกี่ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเกี่ยวกับการ
เคลือบสีป่ะ
เรื่องสีใช่
ขัดสีเคลือบสี
ขัดสีขัดหยาบขัดละเอียดแล้วก็เคลือบสุดท้ายโดยการเคลือบ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าหากว่าท่านผู้ชมมีโอกาสได้ดูคลิปต่อไปเนาะ
ครับ
เราก็จะทำอัปเดตให้เห็นว่าหลังจากที่ทำสปาเสร็จเนี่ยมันเป็นแบบไหน
ใช่
แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างระบบไฟฟ้า
อืม
เดี๋ยวเราจะมีโอกาสเราจะขึ้นห้อยให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
ได้ครับ
เนาะหรืออาจจะวิ่งทดสอบถ้ามีโอกาสนะ
ได้ ได้ครับ
อันนี้ท่านผู้ชมจะได้มั่นใจว่านี่คือรถเบนซ์ที่เราต้องการให้ คนได้ใช้หรือว่าเป็นเจ้าของอ่ะได้ในสิ่งที่มันสมบูรณ์ที่สุด
อืม ใช่
แล้วก็มีการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญจากจุดเดียว
ครับ
คือทำให้ครบจบทุกอย่างโดยที่คุณไม่ต้องไปหลายที่
ใช่
เอาอย่างสมมุติว่ายกตัวอย่างถ้าหากว่าคุณต้องการสปาเองนะสำหรับคนไหนที่อาจจะมีเวลาเนี่ยอันดับแรกคือเรื่องสีคุณต้องไปอู่สีละ อู่สีอาจจะกินเวลาอย่างเร็วก็ครึ่งเดือน อย่างช้าก็เดือนครึ่ง
ครับ
งานสีคุณเจอแล้วต่อมาก็เป็นเรื่องของการทำสปาช่วงล่าง
ถูกต้อง
พวกถวดล้อไปทำสีก็ประมาณสัก 4-5 วัน
อืม
พวกเปาะพวกบุ่มภายในก็ประมาณสัก1อาทิตย์
ถูกต้องครับ
ครับแล้วก็ในส่วนของขัดเคลือบสีอีกก็ประมาณ1อาทิตย์รวมๆกันเนี่ยผมว่า2เดือนไม่อยู่นะ
อันนี้ต้องถ้าเกิดเบาะหนังเนี่ยถ้าเกิดมีต้องซ่อมต้องเปลี่ยนเยอะเนี่ยก็ยิ่งนานเข้าไปอีกภายในเนี่ย
สำหรับคนทั่วไปนะ
ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานกว่า ทุกงานทุกประเภทเลย
ครับแล้วก็ถ้าในส่วนของเครื่องยนต์ก็ต้องไปอู่ก็ต้องรอคิวอีก
ใช่
อาจจะจบประมาณ3วันถึง5วันหรือ 1 สัปดาห์
ถูกต้องใช่
รวมทั้งหมดนี่อย่างเร็วเนี่ยผมว่า60วันสำหรับคนทั่วไป
ใช่ครับ
ถือว่าทำได้ดีมากๆ
อืม
แต่นั่นก็คือสำหรับคนที่มีเวลาแล้วก็มีความสุขรู้จัก ที่สปารถ อย่างที่เราบอก
ครับ
แต่สำหรับคนไหนที่อยากจะให้รถสวยโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยทำเองแล้วให้ช่างนัดดูแลให้
อืม
นี่แหละคืองานประจำหรือว่าภารกิจหลัก ก็สามารถที่จะขอคำแนะนำขอคำปรึกษาได้จากช่างนัดโดยตรงเลยนะ
ได้ครับ
อ่ะงั้นลองแจ้งเบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่เลยฮะ
ครับผมก็ที่อยู่นะครับผมอยู่ที่รามอินทรา93นะครับผมเข้ามาประมาณ200เมตรอยู่ทางซ้ายมือนะครับผม วันเวลาและทำการก็วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ9โมงถึง1ทุ่มนะครับผมเบอร์โทรศัพท์0818561515ครับ
รับรองว่าคุณใช้เงินหลักหมื่นรถของคุณจะสวยขึ้นหลักแสน
อืม
ถ้าใช้เงินหลักแสนสวยขึ้นหลักล้านและก็ได้รับการบริการ
แน่นอน
VIP จากช่างนัดเจ้าของอูเบนซ์ VIP ที่มีการการันตีมากที่สุดในรามอินทราด้วย
ครับ
ขอบคุณช่างนัดมากๆครับ
ขอบคุณมากครับ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องรถเบนซ์ปรึกษาช่างนัดชัดเจนอู่ benz VIP 0818561515 ช่างนัดชัดเจนอู่ benz VIP การันตีมากสุดในย่าน รามอินทรา